เห็นอะไรไหม
ซื้อของก่อน
อ้าวไม่สนใจแล้วเหรอไม่สนใจแล้วเหรอข้างหน้าเนี่ยเห็นอะไรหรือเปล่า
มีตังค์ เธอเอาไปก่อนเลยถ้าเธอตายอ่ะเราช่วยอยู่ตรงนี้ นี่ไงมีรถมา มีรถตามเธอไปอ่ะ
Awesome.
ตัว
Thanks.
ตัวเดียว
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวอย่าไปแอบตัวเดียวมานี่ก่อน
ถ้าเราไม่ช่วยเธอตายแน่
<laughs> ก็น็อกไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ ยิงมันเจ็บอยู่แต่ว่า มันยังไงอะปืนมันแรงกว่าหรือเปล่า
Thank you.
มันไม่น็อก กันเนาะ มันไม่แรงนะจานบินกับแอมโฟ เอารถมันไป
เราไม่รอเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่รู้ใครขับ ซ้อมตายแล้ว มัดไม่เอาอะ ไม่ใส่ใจ ที่อัพปะ
มีไหมล่ะ
ท้ายรถ เอาเลย
โอเคโอเค
ไม่เอาของเหรอ
ซื้อของซื้อของซื้อของอ๋อลืมเอาก่อนเอาก่อน
ท้ายรถอะ ของเยอะด้วย
I got supplies.
โอ้ไม่ไกลจัง ร้านค้าอยู่ตรง นี้
I got supplies. Supply store marked.
Airdrop ลงอีกแล้วนะ
ไปไหนอะ
airdrop ลงอีกแล้วนะ
Watch out.
Help!
อ่ะ
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
ช่วยเบอร์สี่ก่อน ตายแล้ว ทันไหมเนี่ย
ทัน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 
จะลงไปช่วยแล้ว
Thanks.
ไปแล้ว
ไป
เดี๋ยว ทัวร์นะ
Help!
น็อกวะ
น็อกแล้วน็อกแล้วเอาเพื่อนน็อกอีกแล้ว
Marked a location. Help!
เร็วเร็วเร็ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวรอซื้อไปก่อนเลย ไปช่วยทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวซื้อ
ไปซื้อเหรอ
เอาตายหมดแล้ว
นี่ไง
ซื้อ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 ไม่ต้องชุบซื้อซื้อ
Awesome. Thanks.
ซื้อ
Awesome.
ได้เปล่า
Thanks.
เอาไหนอะอีกคนนึง
อีกคนซื้อไม่ได้อ่ะรอแป๊บนึง ซื้อไม่ได้จริงๆเพื่อนออกเพื่อนออกแล้ว
ก็ออกไปแล้ว เออ เบอร์สี่ออกไปแล้ว
ใช่
เซ็งเลยทีนี้ มาแล้วเหรอ ไม่น่ามีตัว ที่เบอร์สามไปลงไหนอะ ผมไม่ใช่ตัวนี้นะ อยู่ตรงนี้
Watch out!
วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะหลายตัว
รอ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 วงบีบมันมียาเยอะปะ
มีอยู่มีอยู่ มีคนขับรถนะ ไม่รอดแล้วเธอ
มันอยู่ตรงไหน
มันมาแล้ว ตรงนี้ตัว
Watch out!
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
Marked a location. Thanks.
ไหวปะ
ต้องลองอ่ะต้องลอง ไม่แน่ใจ
อืมมีอยู่หลายตัวนะ
ล้มแล้วตัวหนึ่งล้มแล้วตัวหนึ่ง จะไปซุปเพื่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไป
Awesome. Awesome.
หมด น่าจะหมด
หมดแล้วเหรอ
หมดหมดหมดเข้าวงเข้าวง
เหลืออยู่ตัวเดียว บอด
We're the best belongs to us.
Victory.